สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาทำขนมแพนเค้กค่ะ เป็นขนมที่ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าทำยังไง วัตถุดิบที่ใช้ในวันนี้ค่ะ จะมีแค่ 3 อย่างเท่านั้นนะคะ ก็คือแป้งแพนเค้กสำเร็จรูป แป้งแพนเค้กจะใช้เป็นของยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ปริมาณ 400 กรัม ไข่ไก่ 2 ฟอง และนมจืด 360 ml ค่ะ ไปลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มด้วยตอกไข่ใส่ชาม ตีไข่ให้แตก เทนมสดใส่ลงไปผสมกับไข่ คนไข่และนมสดให้เข้ากันค่ะ ร่อนแป้งแพนเค้กใส่ลงไปในไข่และนมที่ผสมไว้แล้วค่ะ การร่อนแป้งก็จะทำให้ได้เนื้อขนมที่เนียนค่ะ ถ้าเราไม่ร่อนแป้งก่อนการผสมค่ะ จะทำให้แป้งละลายช้านะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน คนจนแป้งละลาย และเนื้อแป้งที่เราจะทำขนมค่ะ เนียนละเอียด เมื่อคนจนแป้งเนียนละเอียดแล้ว เราจะพักแป้งไว้ประมาณ 15 นาทีค่ะ ตั้งกระทะ รอให้กระทะร้อน ตักแป้งหยอดได้เลยค่ะ เราจะหยอดครั้งละ 1 ช้อนนะคะ หรืออาจจะใส่ถุงบีบแล้วบีบหยอดก็ได้ค่ะ แล้วแต่ว่าเราชอบแผ่นเล็กแผ่นใหญ่แบบไหนนะคะ ในการทำขนมเราจะใช้ไฟอ่อนที่สุดนะคะ จากนั้นเราก็จะรอค่ะ จนกว่าขนมจะมีฟองอากาศขึ้นมานะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็พลิกกลับได้เลยค่ะ สีสวยน่าทานเลยค่ะ กลิ่นก็หอมมากเลยค่ะ ขนมแพนเค้กเป็นขนมที่ทำง่ายมากที่สุดตั้งแต่เคยทำขนมมาเลยค่ะ เมื่อกลับด้านครบทุกแผ่นแล้วก็ตักออกได้เลยค่ะ มันก็จะสุกพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแป้งแพนเค้กที่เราผสมไว้นะคะ ให้หมดเลยค่ะ แล้วเราจะมาดูกันว่าแป้งแพนเค้ก1กล่อง น้ำหนัก 400 กรัม สามารถที่จะทำแพนเค้กออกมาได้ทั้งหมดกี่แผ่นค่ะ ไปทำต่อให้หมดกันเลยค่ะ ทำไปชิมไปค่ะ เพราะว่ากลิ่นขนมหอมมากค่ะ เนื้อขนมก็นุ่มอร่อยค่ะ แต่ก็ไม่ลืมที่จะนับด้วยนะคะ ทำเสร็จเหลือแค่นี้ค่ะ ทั้งหมดได้ 77 แผ่นค่ะ ไปจัดใส่จานกันเลยดีกว่าค่ะ จัดใส่จานได้ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มท็อปปิ้งได้ตามที่ชอบค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นลูกเกดอบแห้งค่ะ ราดด้วยน้ำผึ้ง เสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับเมนูขนมแพนเค้กวันนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ